จะกล่าวถึงโสณาภิกษุณี ประวัตินางมี แต่เดิมมา แต่ก่อนที่นางจะอุป สมบทมีชื่อเสียงปรากฏในพระศาสนา นางมีบุตรี และบุตรา รวมลูกยา หมด ทุกคนรวมลูกเล็กลูกใหญ่ลูกหญิง ลูกชาย ดูสับสนรวมลูกหญิงชายได้14 คนละไม่ยากไม่จนละเพราะทานละมั่งมี มีทั้งสมบัติ ที่บริบูรณ์เหยียบชั้น ตระกูล มหาเศรษฐีบ่าวไพรชัยซอย ก็มากมีท่านเป็น เศรษฐี แสนละสำราญละที่กล่าวว่าท่านละกล่อมเกลี้ยง เลี้ยงลูกหญิงชายเติบโตมาละพี่ชายน้องสาวโตเท่า เท่ากันละพ่อแม่นั้นแสนยินดี แม่น่ารักลูกเฝ้าเชยชมนางต่างในพรหม วิหารสีนางเมียเมตตาและ ปราณีนางรักลูกนี้ เสียจริงๆน้องรักพี่ ฟ้าว่าปลองดองเป็นทองแผ่นเดียวว่าไม่เคยทะเลาะ กันเลยเชียวรักกลมรักเกลียวสืบนานมา อยู่มาไม่นานละชักพันแผกต่างคนต่างแยก มีเคหาต่างคนและมีบุตรและภรรยา เป็นธรรมดา ของคนเราคนดีห้ามชั่วคนชั่ว ห้ามสาวดีชั่วป่าปนกันนอคนเล่าใครเลยจะเท่า รู้เท่าทันพ่อนั้นนะเอาพ่อแม่นั้นจึงเอาทรัพย์มาจ่ายเลือกสวนนาลาย14สวนนั้นแบ่งเป็น14ส่วนประมวลเท่ากัน14ส่วนนั้นให้ลูกหญิงชายแกยังเหลืออีกส่วนจะเก็บไว้กิน จนกว่าชีวิตพ่อแม่ตัดใส่พ่อกับแม่ขอเก็บ เอาไว้ เพื่อจะได้ เรียงชีวา อยู่มา ไม่นานพอนั้นมาตายอยู่มาไม่นานพอนั้น มาตายลูกหญิงลูกชายโศกา ต่างโศกา ยังมีแต่แม่ก็แก่ ชราคลองเวทนา อยู่คนเดียวนับแต่พ่อตายยังไม่กี่วันลูกเต้า เหล่านั้นก็กลัวก็เกลียวมาขอสมบัติ ของแม่ที่เดียวแม่อยู่ คนเดียวมาขอสมบัติ ของแม่ก็ยังมีหลายยกให้กับตัวของฉันทวนจะรับเลี้ยงเองไม่เกี่ยงแม่จ๋านะไปอยู่กับข้า เถิดนะสบาย ฝ่ายน้องสาวจึงกล่าวขึ้นว่าสมบัตินั้นนาให้ข้า ก็ได้สมบัตินั้นนาให้ข้าก็ได้ส่วนตัวแม่เราพี่เอา ไปไว้เลือกสวนนาไรข้าจะเอา ไปคลองฝ่ายพี่ชายอันตัวของแม่ ผู้เลี้ยงควรแก่ ลูกคนสุดท้องสมบัติแม่เราพี่จะเอา ไปคลองตัวเจ้าเป็นน้องคงเลี้ยงแม่ได้นานฝ่ายน้องสาวก็ว่าจริงอยู่ตัวฉันเป็นหญิงสมบัติที่จริง ควรให้แก่ฉันพี่เป็น ชายอย่ามาไม้มันจะเลี้ยงแม่นั้นก็หาควรไม่พี่ชายว่าเป็นหญิง ก็จริงอยู่สมบัตินะให้กูเอาไม่เป็นไรส่วนแม่นั้นเล่ามึงเอา ไปไว้ สมบัตินะไม่ได้นะกูจะเอา ฝ่ายโสนา ได้ฟัง ลูกทั้งสองข้างเถียงกันละ เอ็ดหูต่างคน บายเบียงมันจะไม่ เลี้ยงดูแย่งสมบัติกู ก็ออกวุ่นวายพวกเองบายเบียงจะไม่เลี้ยงแม่ สุดแต่ พวกเจ้า ทั้งหลายสมบัติของแม่ ยังมีมากมายคนอื่นจ้างคนอื่นเขาเลี้ยงแม่ได้ยังเจ้าเหมือนกันละอย่ามา ทะเลาะนะก็เพราะเรื่องแม่ให้มันเซ็งแซ่อับอายชาวบ้านบอกว่าไปเสียไป ว่าไปเสียไป ข้าไม่ต้องการจะมาพัวพันกับแม่ทำไมลูกพวกลูก14 คนแม่ยังทนและเลี้ยงได้ แต่เมียแต่แม่คนเดียวก็ไกล จะตายฝ่ายว่าลูกชายลูกหญิงว่าฉันไม่ทอดไม่ทิ้งหรอกนะแม่จ๋าแม่ ถ้าฉันแม่ ไปอยู่กับฉันก็ได้ไม่มีปัญหาเพราะแม่แก่ ชราไปอยู่กับข้า เถิดสบายส่วนสมบัตินะให้แม่จัดแบ่งรีบจัดรีบแจ้งแบ่ง ให้ลูกไปแล้วแต่ตัวแม่ไปอยู่กับใครลูกเต้าหญิงชายของแม่มากมี ฝ่ายโสนา ฝ่ายโสนาได้ฟังลูกปลาใส ตรึกต้องไป ก็เห็นดีตกลงปลงใจแบ่งให้ทันทีหลงกลมันซะแล้ว แบ่งให้ทันทีแบ่งเป็น14ส่วนด้วยกันฝ่ายลูกหญิง ของแม่รับแม่ไปอยู่ที่บ้านฝ่ายโสนา วิลาวันละไปอยู่กับบ้านของลูกยาตอนแรกไปอยู่ กับลูกสาวพนานนานเข้า หลายวันมา มันใช้ ให้แม่เลี้ยงแต่ หลานยาวันนี้แม่จ๋าหนูจะไป ทำงานมาอยู่แม่อยู่บ้านคันฝากหลานไว้หน่อย แต่พอหลานน้อยนอนหลับ กลางวันแม่จงหุงข้าวเอาไว้รอฉัน แม่จงหุงข้าวเอาไว้รอฉันก่อนที่ว่าหลานจะตื่นขึ้นมา ที่ไหนน้ำแห้งจัดแจงช่วยตักหักฟืนเก็บผัก ไว้หน้าแม่นาหุงข้าวตักน้ำไว้ทำมารอท่ายาวเรือนเคหาแม่มันคอยดู สำหรับหนูที่ไหน มันเปื้อนละที่ไหนมันเลอะแม่จงเอาน้ำล้างยาวเรือนหอนาง แม่มันช่วยถูนั่งอยู่กับบ้านแม่ต้องขยันคอยดูเพราะแม่ก็รู้ว่าผัวหนูมันจู้จี จังเลย เดี๋ยวเขาว่าจะว่าแม่อยู่กับบ้านเลี้ยงแต่เพื่อหลานเอาอยู่เฉยเฉยหุงข้าวตักน้ำนะไปไม่ทำมาเสียเลยเขาเป็นลูกเขยเขาจะบ่น ลำคาญฝ่ายโซนา ฟังลูก ปราศัย นึกแค่ละในใจ เสียจริงๆน่าจำลาว่าจะเก็บความเจ็บ นี้ไว้ จำลาว่าจะเก็บความเจ็บ นี้ไว้ เพื่อจะลองใจ ลูกชายหญิงอยู่กับมันละไม่ได้ลูกชายที่อิงต้องจากลูกหญิงไปอยู่กับลูกชาย2 วันต้นละนางสุขล้น 4 วันต้นก็นับเบื่อหน่ายอกของโสนาเขาชะตารายไอ้ลูกสะใภ้ มันก่อเหตุการณ์ลูกสะใภ้ มันอิจฉาแม่ผัวครันเนื้อครันตัวเป็นหนักหนานะต้องทำงานแถม ต้องนั่งเฝ้า จัดข้าวจัดหวานนะทั้งเช้า ทั้งค่ำนะจะกินก็คราม ทั้งเช้าทั้งค่ำนะต้องคอยนั่งบอกข้าวเปื้อนถึงศอกนั่งเลอะสูมซามจัดมาสวยๆแม่ถามเปื้อนถ้วยเปื้อนชามเงอะเงอะงูมงามพงับ พงอมมาที่ไหนทำไว้ ผัวคอยท่าผัวก็ต้องเข้าครัวไม่ค่อยหยุดหย่อนนับแต่สายัน ตะวันร้อนร้อนนับแต่สายันตะวันร้อนร้อนแกมุดหัวเข้านอนยังไม่อีนาง มันนามันสู้แกสุกหัวนอนยังไม่อีนางเดียวว่าจะกินนะไอ้โนนละจะกินไอ้นั่นนะเอาสารพานละยิ่งมี ที่มีอยู่ขี้หูขี้ตาไหลมาเป็นทางน่าเกลียดน่าชังไม่น่าชมเชยตื่นสายเข้าหน่อยแกก็พลอยจู้จีบนโนนบนนี้ให้เสียอารมณ์ฝ่ายผัวของเราว่ามันเฝ้า นิยมมันทุกข์อาระทม ในหัวใจ จึงบอกกับผัวของตัวไปว่าแม่แค่แม่ของแกนาฉันชักเบื่อหน่ายถ้าผัวรักเมียขอให้เอาแม่ไป เอาจะให้เมียไว้แม่ต้องใส่หัวแม่จากจรนะฝ่ายโสนาได้ฟัง พระสาย เจ็บนาหัวใจ ได้ฟัง คำนาสะพายแสนทรมานนาที่แรกมันรับนะแม่มา อาสาจะเลี้ยงมันกลับบ่ายเบียงใช้แม่ทำงานนะมาเลี้ยงมันมาแล้ วต้องมา เลี้ยงหลานคิดแล้วว่าให้พลานนอนายอุราเปรียบเหมือนต้นไม้ ต้องตายเพราะลูกมาโบราณว่าถูกอกพอ แม่จ๋าเปรียบดังต้นนะพลนะพฤกษา ถึงครา ฤดูกาล อันเขาว่าลูกเขาว่าตายเพราะลูกถูกตำรานะก็มีฝูงกา มันแซ่สนานอกใครอกเทาวะไม่รู้เท่าทัน นี่แหละตัวฉันโปรดจงตรึกตรองสมบัติเงินทอง กองอนันต์ญาติพี่น้องพอมีสมบัติญาติพี่น้องก็กรูก็เกลียวพอ หมดละสมบัติเงินทอง ลงอับจนแม้แต่ญาติสักคนละก็ไม่แลเหลียวเป็นพี่รวมน้องเป็นทองแผ่นเดียวหญิงชายมันยังไม่เหลียวกลับมาเมินแลมองพระคุณพ่อแม่ ใคร จะใหญ่แท้ถ้าแม่ เรานากราบไหว้ บูชาคุณนั้นละสนองแม่ของเราพระคุณมากกายกองขอทานาทวงทำนองโปรดฟังแล้วพิจารณาละพระคุณพ่อแม่ ใหญ่กว่าแผ่นฟ้า และแผ่นดิน ไม่มีสูญสิ้นละนอกจาก โยมจากพระคุณพ่อแม่สุดจะผ่านนะระนาพ่อแม่ มีคุณการุณลาตบุตรนะในโลกมนุษย์นะเหลือที่จะหานะไม่มีนะอะไรดอกที่ไหน โลกาเปรียบเหมือนนะบิดรมารดานั้นหาไม่มีดินฟ้าอากาศก็ยังไม่ทัดและเทียนเท้าถึงแม้นคุณเขาเอาจอมคีรีน่าจะช่างน้ำหนักกับประชน ระนีสิ่งที่ว่านี้หรือยังเบา นะ คุณจานะพระคุณของพ่อแม่ สุดจะผ่านละระนา มันสูงยิ่งกว่าเขาพระนะสุเมธ นั้น แล